วันนี้เรามาเล่น map แฟชั่นโชว์กันครับ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูตรงนี้เลยนะครับ หรือทุกคนเคยเล่นในโทรศัพท์หรือ iPad กันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปเลือกสีผิวกันก่อนนะครับ เดินไปตรงตู้กดสีผิวกันเลยนะครับ นี่ เลือกสีผิวอมชมพูเด้อนี่ ต่อไปนะครับ เรากระโดดไปเลือกกระโปรงนะครับ เราขอเลือกกระโปรงเป็นอันนี้นะนี่ ใช้เป็นสีชมพูอ่อนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เราก็ต้องขอกดกากบาทก่อนนะครับ และเราจะมาเลือกสีผมนะครับ เออเราว่ากระโปรงนี้มันไม่เข้าท่านะ เราก็เลยต้องเอากระโปรงนี้ออกนะ เราจะไปเลือกกระโปรงใหม่นะครับ นี่ หาทรงผมที่เราถูกใจเลยนะครับ นี่ หาต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือถ้าเราถูกใจทรงไหนเราก็เอาทรงนั้นเลยนะครับ นี่ เราเราก็ต้องไปเอ่อแต่งหน้ากันเลยนะครับ นี่ ก็ต้องขอกราบอภัยในณที่นี้นะครับเน็ตช้านะครับ นี่นะครับ เลือกหน้าที่ตัวเองชอบนะครับ นี่ เออเนี่ยทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ต้องสงสัยอีกว่า พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะครับ เราใช้ Redmi Note สิบสาม Pro นะครับ เออเราลืมบอกไปเป็น ห้าจี ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราเลือกรองเท้ากันเลยนะครับ แล้วก็หาชุดที่จะใส่นะครับ นี่ กดตรงที่เลือก ต่อไปนะครับ เราไปหาเอ่อชุดที่เลือกที่จะใส่นะครับ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนชุดก็ได้นะครับ เรากำลังหาอยู่ว่าเราควรถืออะไรในการประกวดนี้นะครับ นี่ เป็นเอาเป็นอันนี้เชียร์ลีดเดอร์เหรอ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ นี่นะครับ เราไม่เอาชุดนี้นะครับ เราก็ต้องกดกากบาทตรงนี้นะครับ นี่ เราเลือกนี่ไงทุกคน เราจะเอาชุดนี้นะครับ เป็นสีขาวเด้อนี่ แล้วก็เอาปลอกคอเป็น ไม่ใช่สีมันคือสร้อยนะครับ ทุกคนนี่ คือกระโปรงนี้มันเข้านะแต่เราจะไม่เอานะครับ เราเจอที่เหมาะๆแล้วนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ เราใส่ถุงน่องตรงนี้นะ ถุงน่องอันนี้มันไม่ค่อยสวยนะ เราจะเอากางกระบาดออกออกนะครับนี่ แล้วว่าผมอันนี้มันน่าจะไม่ติดอันดับนะครับ เราขอไปเอ่มไปเปลี่ยนทรงผมกันก่อนเลยนะครับนี่ แล้วก็เลือกทรงผมที่ชอบที่ชอบเลยนะครับ ไม่ใช่ไปที่ชอบที่ชอบนะทุกคน แต่เลือกทรงผมที่ชอบที่ชอบนะครับ นี่ ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นคนไทยเราก็ต้องผมสีดำใช่ไหมครับ นี่ กดกระโดดนะครับ นี่ แล้วก็กดกลางกระบะตรงนี้ เป็นไงทุกคนเราสวยไหมนี่ นี่นะครับ เรากำลังจะเดินไปเลือกถุงมือสีดำนะครับ นี่ เดินไปกันเลยต่อเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ถุงมือตรงนี้นะครับนี่ ถ้าหาไม่เจอก็ถามเราได้นะครับ ถ้าอยากเล่นด้วยก็มาได้นะครับ แต่เราไม่มีชื่อทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปแปะลิงก์นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้เลยครับ เราแปะชื่อให้มาเล่นด้วยกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาเลือกอันอะไรต่อไปนิดนึงนะครับ นี่เราเลือกเป็นแว่นตาสีดำนะครับ นี่ เป็นไงทุกคน ถ้าจะมาเล่นกันได้นะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าจะมีใครมาเล่นกับเรานะครับ คุณโฟกัสก็ไปโรงเรียน คุณมิวก็ไปอันนี้ด้วยนะ ไปโรงเรียนด้วยนะ คือพวกเขาน่าจะไปเรียนพิเศษกันนะครับ แต่เราอยู่บ้านนี่ โอเคนะครับ เราขอตัดภาพไปตอนเข้างานประกวดเวทีรันราชินีรันเวย์เลยนะครับ ไปดูกันเลย เราให้ประมาณสักสองดาวดีกว่านะครับ เพราะว่านางก็ไม่ได้แต่งตัวดูดีอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ ไปเลยการโหวตเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ ต่อไปอีกคนคนนึงก็คือ อุ้ยนางใช้ได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้คะแนนนางก่อนนะครับ เราว่าเราจะให้สี่ดาวเลยนะครับ เพราะว่านางแต่งตัวเป๊ะอะทุกคน คนนี้นะครับ เราให้ประมาณสองดาวดีกว่านะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นแฟนกันเลยอ่ะ เออ เราให้สักสามดาวนะ เพราะว่าก็ดูเป๊ะดีนะ เหมือนกับเป็นแฟนกันอะ แต่เราไม่ค่อยชอบคู่จิ้นกันนะ นี่ คนนี้ก็สวยพอพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ประมาณสองดาวนะครับ ไม่งั้นก็สามดาวอะทุกคน เพราะว่าจิตใจมันเปลี่ยนนะทุกคน <laughs> ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ นี่ทุกคนเราออกมาแล้วนี่ ต่อไปนี่ต่อไปนะครับ เราก็จะกดแอคท่านะครับ นี่กดประมาณกระโดดกดกระโดดนะครับ แล้วก็กดตรงสง่างาม แล้วก็เพียวบางครับ นี่เป็นไง แล้วก็ไปเลยโหวตเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็จะมีผู้หญิงคนนึงก็จะมานะเฮ้ยเหมือนกับอันเนี้ยไออะไรนะ เราให้สามแล้วนะครับ เพราะว่าสีเหลืองมันดูเหมือนกับแก่อะ เออ ทุกคนมันเหมือนมันดูเหมือนกับแก่อะทุกคนนี่ ต่อไปคนต่อไปมีอีกหรือเปล่า ผู้ชนะก็คือ ว้าว เราเองเราได้ที่หนึ่งนะครับปรบมือ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย